ส่วนที่ทุกคนเห็นอยู่อันนี้ก็คือต้นยอนะครับ ใบยอนะครับนี่ฮะใบยอ ใบใหญ่เขียวเข้มมากๆเลยครับมีทั้งที่เป็น ใบกำลังแตกยอดอ่อนนะครับเนี่ยฮะ กำลังแตกยอดอ่อนแล้วก็เนี่ยฮะ กำลังแตกยอดอ่อนพร้อมกับ กำลังนี่ฮะอันนี้คือลูกเขานะครับนี่ฮะ นี่ฮะ กำลังจะติดลูกนะครับ ในขณะที่เราดูลูกเล็กก็มีลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ก็มีครับนี่ฮะ นี่ฮะ ลูกยอนะครับนี่ฮะ มีทุกไซส์ครับอ่ามีไซส์นี่ฮะไล่ลำดับตามไซส์เลยครับนี่ฮะ นี่ฮะ ลูกใหญ่ใช่ไหมครับมีลูกใหญ่ครับลูกใหญ่เริ่มเหลืองแล้วนะครับอันนี้ก็ยังอ่อนๆอยู่ครับเนี่ย เล็กลงมาอีกครับนี่ฮะ <laughs> มีทุกไซส์ครับอ่ะรอดนี่ฮะมีทุกไซส์เลยฮะ แล้วกำลังแตกช่อ ใบอ่อนพร้อมกับติดลูกลูกเล็กๆอีกฮะเนี่ยเรียงตามเลย เนี่ยเรียงตามลำดับอายุเลยครับนี่ฮะ นะครับ อันนี้ปลูกไม่นานแล้วครับปลูกไม่นานเราคอยแค่แต่งกิ่งไว้เรื่อยๆครับไม่ให้เขาสูงมากไม่ให้โตมาก นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะ ให้ดูให้ดูให้ดูนี่ครับ นี่ครับ มีลูกยอเอาไว้ ห่อหมกใบยอนะครับเนี่ยที่นี่เขา ที่นี่ก็ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง นะครับรดน้ำอย่างเดียว แล้วก็เราก็ให้ธรรมชาตินะครับใบเขาหล่นลงมานะครับใบเขาหล่นลงมา รวมถึงผมก็จะตัดพวกต้นกล้วยนะครับ รวม รวมถึงตัดพวก ต้นกล้วยนะครับ ใบกล้วยที่แก่แล้วต้นกล้วยที่โค่นแล้วก็ ตัดเป็นท่อนๆก็มาโปะไว้ตามต้นต่างๆซึ่งเราก็จะให้ต้นกล้วยนี่แหละต้นกล้วยใบกล้วยเนี่ยช่วยรักษาความชื้นเพราะว่า เราไม่ค่อยได้อยู่ในสวนนะฮะนานๆผมจะมาทีฉะนั้นก็เราจะอาศัยต้นกล้วยนะครับเป็น พี่เลี้ยงเป็นตัวให้น้ำนะเป็นหลักในสวนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น ใบมะม่วงก็เหมือนกันใบมะม่วงคือจะไม่กวาดไม่กวาดไปกองที่ไหนก็คือให้เขา กองอยู่ที่พื้นเลยนะครับสังเกตว่าฮะมีแต่ใบมะม่วงครับหล่นเต็มพื้นเลย ที่พื้นก็คือเราก็ให้เขาย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไปในตัวนะครับนะทุกอย่างเราจะไม่กวาดไปไปที่ไหน นะครับไม่กวาดไปที่อื่นนะครับไม่ต้องไปไม่ต้องไปหมักให้เสียเวลา กรณีที่เราไม่มีเวลานะครับถ้าเรามีเวลาถ้าหมักได้ก็ดีครับกวาดมารวมกันแล้วก็หมักก็ดีแต่ถ้าไม่มีเวลาก็อย่างที่ว่าก็คือ เอ่อก็ปล่อยให้เขาหล่นตามธรรมชาติแล้วก็ ย่อยสลายนะย่อยสลายเองตามธรรมชาติเป็นปุ๋ยไปในตัว ก็ให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติครับนะฮะ เป็นวิธีการง่ายๆสำหรับ คนทำงานนะครับที่ไม่ค่อยมีเวลาเข้าสวนนะครับนะประมาณอย่างนั้น ดูต้นมะม่วง <laughs> ดูสิครับทุกคน นี่ขนาดกิ่งที่อยู่ข้างล่างครับเขาก็ยังออกช่อดอกครับเห็นไหม เนี่ยกิ่งอยู่ข้างล่างครับก็ยังออกช่อดอก นะครับเนี่ยน้ำดอกไม้สีทองครับนี่ฮะ เนี่ยกิ่งต่ำๆก็ยังออกช่อครับ ต้องบอกว่าปีนี้ออกช่อเยอะมากนะครับออกช่อมือเยอะมากทั้งที่ออกช่อแล้วและที่กำลังแตกใบอ่อนเนี่ย นะก็มีฮะคือ มีทุกรุ่นต้องบอกว่าผลไม้ปีนี้นะเนื่องจากว่าอากาศมันแปรปรวนแล้วก็ปีนี้มีระยะเวลาความหนาวค่อนข้างจะนาน ก็ส่งผลเรื่องของ อ่า การผลิดอกออกผลการผลิใบของต้นไม้ด้วยมีผลเหมือนกัน เห็นชัดเจนนะครับเพราะว่าอย่างปีนี้คือ เอ่อพืชผลต่างๆผลไม้มะม่วงพวกนี้นะครับคือปรากฏว่ามันออกดอก ออกดอกไม่พร้อมกันจริงๆมันออกออกดอกมาตั้งแต่ปลายปีแล้วนะครับออกดอกตั้งแต่ปลายปีซึ่ง ส่วนหนึ่งก็ลูกโตแล้วนะฮะคือคือไซส์ใหญ่แล้วนะอีกไม่นานก็เราจะได้เก็บเกี่ยวแล้วแต่ก็ยังมีอีกมากมายที่กำลังออกดอก นะฮะซึ่งมันก็ผิดปกติซึ่งส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะออกดอกในช่วงพร้อมๆกันแล้วก็ติดลูกพร้อมๆกัน เรียกว่าไม่ไม่ไม่ห่างกันมากแต่ปีปีนี้มีความต่างค่อนข้างจะชัดเจน ใช้เวลา สองสาม เดือนปรากฏว่า สองสาม เดือนยัง ออกดอกติดลูกติดผลไม่ไม่ไม่ครบเพราะงั้นเถอะนะลูกใหญ่ก็มีออกเพิ่งออกดอกก็มีเพิ่งแตกยอดอ่อนก็มี นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศถามว่าเป็นผลดีไหม ก็เป็นผลผลดีแต่ว่าต้องมาลุ้นว่ามันจะติดติดลูกติดผลมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะฮะ แต่การออกดอกเยอะก็เป็นผลดีกับเกษตรกรเกษตรกรนะส่วนการดูแลจะให้ลูกมันติดมากน้อยหรือว่าติดแล้ว ไม่หล่นนะโตไปมากพอมากพอที่จะไว้เก็บเกี่ยวได้เนี่ยก็ต้องเป็นการดูแลของเกษตรกรต่อไป แต่อันนี้คือผมปล่อยปล่อยตามธรรมชาตินะครับแล้วแต่ว่ามันจะเหลือมากน้อยแค่ไหนนะ นะครับเนี่ยมันเยอะครับนะ นะครับซึ่งแต่ละปีก็ได้โอ้โหมากเยอะพอสมควรเพราะว่าลูกมันใหญ่อันนี้อย่างนี้เขียวใหญ่เขียวใหญ่ลูกหนึ่งก็ประมาณประมาณครึ่งโล ครึ่งโลหรือเคยชั่งบางบางรุ่นเนี่ยคือบางบางลูกได้เกือบโลด้วยซ้ำว่าลูกมันใหญ่ นะครับอันนี้ก็เป็นพาชมสวนครับ หลังวางหลังจากเสร็จภารกิจบรรยายนะฮะก็มาเข้าสวนครับ ทำงานบรรยายให้กับโรงงานอุตสาหกรรมให้กับเทศบาลอบตเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการจัดการขยะนะครับเรื่องของความยั่งยืน แต่เราก็ต้องมาสร้างความยั่งยืนของเราเองใช่ไหมครับในพื้นที่สวนของเรา นะครับเล็กๆน้อยๆก็ต้องปลูกต้นไม้ ไว้นะครับเพื่อได้ใช้ประโยชน์ทั้งเก็บเกี่ยวเป็นไม้ร่มนะฮะทั้งเป็นไม้ผลเป็นอาหารให้เราได้นั่นเองนะครับเพื่อความยั่งยืนนะครับ